สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวส่งงานกันหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายๆคลิปก็เดี๋ยวอ่ารีวิวเรื่องของสินค้าตัวอื่นด้วยเนาะวันนี้รีวิวหลักๆก็จะเป็น อ่างานปีกนะครับตัวนี้จะเป็นงานงานแปลกๆหน่อยเป็นงานไอปีก super roller นะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษยาวสามสิบห้าเซนนะครับผมปีก super roller ก็คือใส่ roller ได้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมนี่ก็อ่าเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกตัวก็คือสามคู่นะครับผมจะเป็นใส่ ตัวเล็ก ตรงนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงแล้วก็ตรงมุมตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งอ่าเป็น เป็นรูอ่าสิบอ่าไม่ใช่สิบดิอ่าหกมิลนะครับผมเป็น เอ็ม หก ไปนะครับผมอันนี้เจาะให้เป็น อ่า เอ็ม หก ไปให้ลูกค้านะลูกค้าบอกเดี๋ยวลูกค้าไป ดี ไอ วาย เอานะครับผมนี่ตัวนี้เป็นปีกแบบแปลกๆนะปีก super roller น่าจะไปใส่กับงานมินินะครับผมตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งอีกทีความกว้างตรงนี้ห้าสิบห้ามิลนะครับผมปีก super roller เนี่ย อ่าส่วนใหญ่จะทำตรงนี้อ่ากว้างห้าสิบห้ามิลนะครับผมเพราะว่าอ่าการวางตำแหน่งของของลูก roller เนี่ยมันต้องอ่ามีความห่างพอพอมีความห่างพอเนี่ย มันจะบังคับให้ตรงเนี้ยต้องกว้างไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้กว้างแต่ตรงนี้แคบนะครับผม เวลาเราไปเข้าช่องปีกอ่ะมันจะเข้าไม่ได้นะครับผมมันจะถูกบังคับด้วยความห่างของ roller นะครับผม สายช่างน่าจะเข้าใจเนาะแต่ แต่ลูกค้าก็อ่ะบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับผมถูกบังคับด้วยช่องตรงนี้เนาะอ่าตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยก็คือต้องเล็กกว่าตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นช่องที่ไปติดอยู่ตรงรางเนาะ อ่าโอเคน่าจะพอเข้าใจตัวนี้ปีกสามสิบห้าเซนส่วนราคาก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตกเซนละสิบบาทนะครับผม ราคาอยู่ที่ความยาวนะอันนี้สามสิบห้าเซนก็สามร้อยห้าสิบ มาส่วนตัวนี้เป็นปีก standard ที่ลูกค้าสั่งบ่อยที่สุดแล้วก็ใส่ในงานหน้าไม้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม เป็นปีก roller เดี่ยวนะครับผม อ่าสี่สิบห้าเซนตัวนี้จะใส่เป็นยางเสริมได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นงานกัดมือนะฮะ เดี๋ยวแตะโฟกัสกล้องก่อน ตัวนี้ใส่ยางเสริมได้สองเส้นนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ช่างครับบางทีช่างอารมณ์ดีก็ทำให้ ใส่ได้สองเส้นเนาะ <laughs> บางทีก็ใส่ทำให้เส้นเดียวนะปกติเขาก็ยิงกันอยู่เส้นเดียวยางเสริมเนาะไม่ค่อยมีเห็นคนใส่เยอะนะเพราะว่ามันมี roller อยู่แล้ว roller ก็หนึ่งคู่เอ่อหนึ่งเส้นแล้วแล้วก็มายางเสริมอีกแต่นี่ทำเผื่อให้นะครับ ตัวนี้ยาวสี่สิบห้าเซนนะครับผม ราคาก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับอ่า เป็นราคา อ่าราคาของนะอ่า ตัวนี้ทำเป็นอ่าบ่าล็อก ปมเชือกให้ด้วยนะครับผมไม่มีเลื่อนหลุดตัวนี้จะใส่กับอ่า roller แกนแปดมิลนะครับผมไม่ต้องตามเกลียวนะแกนแปดมิลก็คือตัวนี้ตัวที่ได้สีนะครับเอาน็อตออกแล้วก็สวมเข้าไปได้เลยแล้วก็ ลองแหวนแล้วก็ขันนะอันนี้ลองสวมให้ดูนะอ่า ตัวนี้เป็นแกนแปดมิลตัวนี้ตัว roller ตัวนี้มันจะมีฐานรองอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าตัว roller เนี่ยมันจะมาเบียดกับปีกนะครับผมมันมีฐานที่ เป็นฐานตายตัวอยู่ที่ตัวน็อตอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้มันเป็นน็อตสแตนเลสนะครับผม เป็นงานกลึงมาโดยโดยเฉพาะสำหรับงานนี้ งาน roller นะครับผมอันนี้เป็น roller ตัวใหม่นะเดี๋ยวรีวิว แป๊บหนึ่ง มาอีกตัวนี้เป็นปีก roller นะครับผม ยาวห้าสิบเซนนะครับผมนี่ความยาวตรงนี้ ถึงตรงนี้ห้าสิบเซน ส่วนความกว้างตรงนี้ห้าสิบห้ามิลนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานลูกค้าสั่งพิเศษ ใส่อ่าเกียว เอ็ม หก เอ็ม หก ก็ภาษาบ้านๆก็น็อตเบอร์สิบนะฮะตรงนี้ตาเกียวให้แล้ว M เบอร์สิบก็จะประมาณนี้เนาะนี่ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องขันเข้ามีเกลียวในตัวนะครับขันเข้า เข้าไปนะครับผม อ่าอันนี้สาธิตให้ดูนะครับผม นี่ M เอ็ม หก นะครับผมหรือหกมิลตัวนี้ปีกห้าสิบราคาห้าร้อยนะครับผมอย่างที่ เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับผมราคาของปีกจะอยู่ที่ความยาวนะครับผมเซนละสิบบาทนะครับ ตัวนี้ห้าสิบเซนก็ห้าร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งเนาะ ปีก roller ยางเสริมอ่ะลืมบอกยางเสริมนี่ ตัวนี้ยางเสริมใส่ได้สองเส้นเหมือนกันนะครับผม นี่ทำที่ล็อกปมเชือกให้ด้วย ไม่มีเลื่อนหลุดแน่นอนนะครับ นี่ แต่นี้วันนี้ถ่ายกลางคืนนะครับผม เพิ่งเสร็จงาน อ่าจะประมาณนี้ ส่วนตัวที่สามนี่อันนี้ก็เป็นงานที่สั่งพิเศษเหมือนกันนะตัวนี้เป็นปีกห้าสิบห้าเซนเป็นปีกอ่า roller roller เดี่ยวนะครับผม roller เดี่ยวก็คือ roller เปลือยพวกนี้แหละครับผมเรียกว่า roller เดี่ยวเนาะ นี่ ใส่เป็นยางเสริมตัวนี้ ยาวห้าสิบห้าเซนส่วนกว้างตรงนี้คือห้าสิบเอ็ดมิลนะครับผมหรือห้าเซนกับอีกหนึ่งมิลนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูยางเสริมนะนี่ อันนี้ช่างทำให้พิเศษนะ <laughs> ใส่ยางเสริมได้สามคู่นะครับผมใส่เข้าไปครับผมเรียกง่ายๆว่าไม่ใส่ roller ก็ได้นะยิงเป็นปีกค้างคาวยังได้เลยนะครับผมแต่อันนี้ทำพิเศษให้นะครับผมใส่ roller ได้สามคู่เอ้ยใส่ยางเสริมได้สามคู่นะครับผมตัวนี้ลูกค้าให้ตาเป็นอ่า M เอ็ม หก นะครับผม เอ็ม หก หรือน็อตเบอร์สิบเหมือนกันนะครับผม อ่าอันนี้งานสั่งทำปีกห้าสิบห้าเซนราคาอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม อ่าลูกค้าหลายคนน่าจะเดาน่าจะเดาทางราคาปีกได้แล้วนะครับผม สามสิบเซนก็สามร้อย สามสิบห้าเซนก็สามร้อยห้าสิบ สี่สิบเซนก็สี่ร้อย สี่สิบห้าเซนก็สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยฮะเติมศูนย์ไปข้างหลังแค่นั้นก็รู้ราคาละ ส่วนตัวนี้เป็นปีกค้างคาวนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่งานกัดมือนะตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นี่ใส่ยางได้ทั้งหมดห้าคู่นะครับผม ตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี ตัวนี้ต้องจ้างช่างเขากัดมาให้ เนี่ย นี่ ตัวนี้เป็นเกรดอลูหกศูนย์หกหนึ่งนะครับผมสามารถอัดยางได้เต็มที่เลยนะครับผม ความหนาอยู่ที่ หกจุดสอง มิลนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับผม อ่าตัวเนี้ยจะจะเป็นปีกที่สามารถทำเป็นอ่าปีกค้างคาวยางตึงได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากไม่อยากเล่นระบบ roller อยากเล่นเป็นปีกค้างคาวยางตึงก็ใส่ปีกตั้งแต่ ห้าสิบห้า เซนขึ้นไปจะเป็นยางตึงได้นะครับผมสำหรับชักตั้งแต่ หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับหกสิบห้าจนถึง แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับผมใส่เป็นยางตึงได้นะครับผม ส่วนถ้าปีกสั้นอ่าปีกสั้นกว่านี้เช่นปีกห้าสิบเนี่ยมันจะไม่เป็นยางตึงนะครับผม ยิงไปทีสองทียางมันจะหย่อนแล้วนะครับผมจะหย่อนท้องช้างแล้วเว้นแต่ว่าเราจะไปใส่กับมินิพวกชัก สี่สิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับผม พอยางจะตัดสั้นมันจะสามารถขึงยางให้เป็นยางตึงได้แต่ถ้าชักตั้งแต่หกสิบห้าขึ้นไปใส่ปีกห้าสิบห้าถึงจะเป็นปีกยางตึงนะฮะ น่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะยางตึงก็คือขึงปุ๊บยางตึงเป็นเส้นตรงเลยนะครับผม ต้องปีกห้าสิบห้าขึ้นไปเนาะ บางคนใส่เป็นหกสิบเลยนะ อย่างกว้างนะแล้วแต่ถนัดเนาะอันนี้ มานำเสนอแนะนำเผื่อคนอยากอ่าเล่นปีกค้างคาวนะผมตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผมส่วนปีก roller พวกนี้จะเป็นงานตัดมือทั้งหมดนะครับผมมามาดูส่วนของ roller roller อ่าตัวนี้จะเป็นแกนอ่าแปดมิลนะครับผมหรือ เอ็ม แปด นะ น็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับผมอ่า ตัวนี้เป็นงานตัวใหม่ เดี๋ยวแตะโฟกัสกล้องก่อนบางทีก็ไม่ได้มองหน้ากล้อง เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกตัวนี้มันจะมีฐานในตัวนะ นี่ฐานในตัวข้อดีก็คือเราสามารถใส่เข้าไปที่ปีกได้เลยนะครับผม นะแต่ปีกตัวนี้เนาะ ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะมันมีฐาน ตัวแหวนรองอยู่แล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลย รองแหวนตัวนึงนะครับผม แล้วก็ขันแน่นได้เลยนะครับตัวนี้เป็นงานอ่าบูทนะครับผมไม่มีลูกปืนนะ ผมรีวิวไปหลายรอบแล้วหลายคนถามทำไมไม่เอาลูกปืน เดี๋ยวอนาคตอาจเอาเข้ามานะครับผมแต่ตอนนี้ เท่าที่ผม test มาผมว่า อ่าระบบบูทเนี่ย มันค่อนข้างจะแข็งแรงมากกว่าระบบลูกปืนนะครับผมเวลามีปัญหาก็แก้ง่ายนะครับผม เอากระดาษทรายปั่นๆแล้วก็หยอดน้ำมันน่ะก็ลื่นแล้วแต่ถ้าเป็นระบบลูกปืนถ้าเกิดว่ามีปัญหาปุ๊บต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ตัวลูกปืนก็เลย เดี๋ยวชั่งใจก่อนนะเดี๋ยวปรึกษากับแม่บ้านก่อนนะว่าจะเอามาอีกหรือเปล่า อันนี้จะเป็น roller เล็ก โตสามสิบห้ามิลนะครับผมตัวนี้สำหรับใส่ปีก super roller เนาะ เป็นคู่ในตัวนี้กับด้านบนสำหรับพยุง พยุงยางนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นโตห้าสิบห้าเอ้ยสามสิบห้า สามสิบห้ามิลนะครับผมแม่ลิ้นพันกัน อ่าสำหรับปีก super roller หรือใครจะทำ roller เดี่ยวก็ได้นะแต่ถามผมผมไม่แนะนำนะมันเล็กไปฮะร่องมันจะตื้น ถ้าจะทำเป็น roller เดี่ยวเนี่ยผมแนะนำตัวอ่าตัวโตสี่สิบมิลเนี่ยร่องเขาจะลึกนะฮะยางมันจะไม่หลุดเนาะ เนี่ยยางมันจะไม่เด้งออกจากร่องเท่าที่ใช้มานะตัวนี้จะ work กว่า อ่า roller ของผมนี่จะมีแบบไร้สีนะ เกลียว เอ็ม แปด ก็คือแปดมิลนะครับผมแล้วก็ เอ็ม หก ก็คือหกมิลหรือเบอร์สิบนะครับผม ตัวนี้จะมีลูกปืนนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ต้องตาบเกลียวที่ปีกนะครับผม เพราะว่าตัวแกนเขาเนี่ยมันไม่มีฐานนี่ที่เป็นน็อตร้อย เพราะฉะนั้นเวลาจะใส่อ่ะมันต้อง มีเกลียวที่ปีกนะครับผมเพื่อตั้ง เพื่อตั้งไม่ให้พอเราใส่เข้าไปอ่ะมันต้องมีเกลียวที่ปีกอย่างนี้นะต้องตาบเกลียว เพื่อไม่ให้อ่า ตัว roller ลูก roller ครับไปชนที่ผิวปีกนะครับผมไม่งั้นมันจะฝืดเนาะ มันต้องใช้น็อตตัวผู้ตัวนี้ตั้งนะครับผม จะเอาลื่นมากลื่นน้อยก็ตั้งตัวผู้ก่อนที่จะใช้ตัวเมียล็อกเนาะตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับผม เคยรีวิวไปแล้วแต่บางคน อ่าบางท่านมาใหม่ก็ ก็ถือว่ารีวิวให้ฟังอีกรอบนะครับผมสำหรับ อ่า roller ลูกปืนตัวที่เป็นอลูตัวนี้จะได้ทนนะครับผม ตัว roller เป็นอลูอ่ะมันไม่ เวลามันรั่วมันอะไรมันไม่แตกอย่างตัวนี้ซุปเปอร์ลีนโอกาสแตกก็มีครับ มันก็มีข้อดีข้อด้อยคนละอย่างนะครับ ส่วนสินค้าอย่างอื่นเช่นกรงไก่อ่ากรงไก่ตัวนี้กรงไก่อลู กรงไก่อลูตัวนี้อ่าตัวละร้อยนะครับผมเดี๋ยวแถมน็อตให้ด้วยถ้าใครจะเอานะ ตัวนี้เป็นอ่ากรงไก่อลูที่ผมใช้แรกๆเนาะ หลังๆมางานงานหน้าไม้ก็จะใส่เป็น อ่ากรงไก่สแตนเลสอย่างนี้ให้ลูกค้านะครับผมนี่ ก็จะดูแข็งแรงไปอีกแบบแล้วแต่คนชอบนะครับผม ดีคนละอย่างนะตัวนี้ร้อยห้าสิบนะ ตัวนี้ราคาส่งมาแพงกว่าตัวนี้ ตัวอลูร้อยนึงตัวนี้ร้อยห้าสิบนะ โอเค ส่วนไกไกก็ หลักๆที่ใช้ไม่ว่าจะขายลูกค้าหรือว่าใส่งานหน้าไม้มีสองตัวนะ ตัวนี้คือไก safe นก นะ safe นก ตัวนี้เป็นแบบอ่าเจาะยึดด้านข้างนะครับผม อ่าไก safe นกก็คือ ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้เป็น safe อ่าตัวนี้เป็น safe นะอันนี้ กด safe อ่าตัวนี้เป็นไกอย่างดีนะครับผม ตัวนี้ลอง test แล้วไม่รู้กี่รอบนะฮะ ถือว่าเป็นงานที่น่าจะ work สุดนะเท่าที่ทำเท่าที่ใช้มานะครับผมตัวนี้ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ไก safe นก ส่วนอีกตัวก็จะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยเป็นไก ไก safe ข้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไก safe ข้าง ส่วนใหญ่จะใส่ใส่ให้ลูกค้าตัว งานไม้หายากหรือว่าลูกค้าสั่งพิเศษนะครับผมจะใส่ตัวนี้ให้ ตัวนี้จะเป็น safe ด้านข้าง ตัวนี้แถมให้นะครับผมตัวนี้มันจะตัวละห้าร้อยนะครับผมจะแพงกว่าตัวนั้นเนาะ ตัวนี้มันจะใส่ลูกง่ายกว่านะครับผมตัวด้านบนนี้ไม่ใช่ safe นะ ตัวนี้ก็คือพอเราใส่ลูกเข้าไปปุ๊บ กดปุ๊บ อันนี้คือล็อกลูกนะ ตัวนี้ไม่ใช่ safe นะเป็นกดล็อกลูกหรือว่าเราจะดันเข้าไปให้มันล็อกเลยก็ได้นะครับมันล็อกได้สองแบบ ใส่เข้าไปแล้วกด ล็อกนะครับผม ตัวนี้จะ ตัวนี้เหมาะกับอ่าคนที่ต้องการแบบจะยิงสายโหดก็คือสายยางหลายเส้นสายยางแข็งๆนะครับผมตัวนี้ระบบกลไกข้างในเนี่ย จะต่างจากตัวนี้นะครับผม ระหว่างไอ้ตัวเชียร์กับตัวไกอ่ะ การทำงานของมันด้านในกลไกด้านใน ตัวนี้จะสามารถรับแรงดึงของยางได้เยอะกว่านะครับผม เรื่องของความแข็งแรงเนาะอ่า อันนี้ตามตามที่ดูจากอะไหล่ด้านในเนาะที่ผมเคยแกะมา ตัวนี้ จะแข็งแรงกว่าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ราคาห้าร้อยตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะใส่ยากกว่า เพราะว่า มันต้องเจาะฝังเซฟด้านข้างนะครับผม ข้อเสียของเขาคือถ้าไม่ใช่ช่างก็จะใส่ยากหน่อย เพราะว่าเซฟเขาต้องมาใส่ตรงนี้เนาะ มองเห็นไหม อ่า นี่ก็เป็นไกนะครับผม ไกก็พยายามใช้ของดีๆหน่อยนะครับผม กัดฟันใช้ของดีนะครับผม ส่วนลูกดอกลูกดอกหลักๆก็จะมีเงี้ยงเดียวอย่างนี้นะครับผม ก็คือตรงนี้ สำหรับเกี่ยวเชือกเรียกว่าเงี้ยงเดียว อ่าเดี๋ยวหยิบมาทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นเงี้ยงธรรมดาตรงนี้นะฮะเรียกว่าเงี้ยงธรรมดา อ่า ตัวเงี้ยงเดี่ยวเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้ ลูกละสี่สิบห้านะครับ ถูกสุดละ ส่วนเงี้ยงธรรมดานี้ลูกละห้าสิบ พวกตรงเนี้ยผมปัดลบคมให้หมดนะครับผม งานใช้เองด้วยนะครับผม ส่วนอีกแบบนึงก็คือนะครับผมพอกสี่นะครับผม ตัวนี้เป็นพอกสี่ยาวสามห้าเหล็กสี่มิลนะ มันจะมีขนาด สี่จุดสอง แล้วก็ยาวสี่สิบด้วยนะครับ อันนี้ถือมาเป็นตัวอย่างนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาลูกหกสิบบาทนะครับผม อาจจะสั้นจะยาวเท่าไหร่ลูกละหกสิบบาทเท่ากันนะครับผม นี่ พอกสี่นะครับผม ราคามาเท่ากันนะครับ ส่วนอีกแบบนึงก็คือพอกเจ็ดนะครับผม นี่พอกเจ็ดก็คือตรงนี้เนาะ พอกเจ็ดเซน ตัวนี้หยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัวนี้เป็นลูกสี่มิลเนาะ ยาวสามสิบห้าเซนนะครับผม ตัวนี้ลูกละหกสิบห้าบาทนะครับผม ตัวนี้พอกเยอะกว่า ก็ราคาสูงกว่าตัวนั้นห้าบาทนะครับ ถ้าสั่งเป็นโหลเนี่ย อ่า ราคาจะถูกกว่านะครับ มา อ่ะ รีวิวพอหอมปากหอมคอ ก็ส่วนท่านไหนที่สนใจสินค้าอย่างอื่นเนี่ยผม พวกยาง อ่า ยาง อ่า สาย พี อี นะครับผม อ่า แว่นตา นะครับผม หรืออย่างอื่นนะครับผมก็ลองทักกันเข้ามาได้ที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้า นะครับผม เบอร์โทรนี้สามารถค้นหา ไอ ดี ไลน์ ได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวทางแอดมินเราตอบนะครับผมเรื่องของรายละเอียด ค่าส่งเท่าไหร่ เหมาส่งเท่าไหร่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่า ลองทักกันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่มา ลายดอกบัวด้วย มีหลายสีนะครับตัวนี้ สั่งเข้ามาเยอะแยะเลย นี่ก็สีเป็นแบบเดิม ในสีธรรมดา เหลืออยู่กี่คู่สองคู่ ตัวใหม่ก็จะเป็นยิงลายนะ ตัวนี้โปรสี่สิบมิล อ่ะสั่งกันเข้ามานะครับผม นะครับ